แววตาฟ้องเบลล่ามีกรี๊ดแอฟทักษอรพูดจริงใช่ไหมแม่มีความรักมาเยือนรายการสามแซ่บทั้งทีงานนี้เบลล่ารานีจึงขอหยิบฉากเด็ดจากละครพรหมลิขิตมาให้พิธีกรแอฟทักษอรได้ลองสวมบทบาทโดยในอินสตาแกรมแอดโพลิพัทจัดให้เผยคลิปตอนที่พุตานปรับทุกข์กับคุณหญิงการะเกดในชะตาชีวิตที่คล้ายกันคือถูกดึงจากโลกปัจจุบันมาอยู่ในอดีตเหมือนกันก่อนจะถามคุณหญิงการะเกดว่าคุณน้ามาอยู่ได้ยังไงหรอคะในบ้านเมืองแบบนี้ผู้คนแบบนี้ซึ่งแอปที่รับบทเป็นคุณหญิงการะเกดก็ตอบว่าเพราะน้ามีความรักจ้ะแต่ไม่รู้ inner ตอบจากชีวิตจริงหรือเปล่าทำเอาสาวเบลล่ากรีดลั่นส่วนแอปพูดเองก็เขินมวนเองซะอย่างนั้นขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ